ล็อคเก็ตหลวงปู่โต๊ะ รุ่น2ลายเซ็น ทรงสี่เหลี่ยม มาพร้อมกล่องเดิม นะครับ มาแนะนำครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่วัดจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้เป็นลายเซ็นรุ่น2ลายเซ็นนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ โดยจะ มีทั้งฉากขาวนะครับ แบบนี้แล้วก็ฉากฟ้านะครับ โดยจะเป็นลายเซ็นแบบนี้นะครับ โดยจะมีสร้างมีทรงไข่นะครับ ไข่ใหญ่ไข่เล็ก ไข่จิ๋วด้วยนะ แล้วก็เป็น มีทั้งที่อุดผงและไม่อุดผงนะครับ องค์นี้ไม่อุดผงนะครับ ก็คือ มีทั้งสองลักษณะนะครับ ตอนแรกๆนะครับ ตอนจำหน่ายออกจากวัดนะครับ ก็ออกมาแรกๆไม่มีผงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแป๊บหนึ่งก็มีการสร้างพระปิดตา ก็จึงเอาผงพระปิดตามาอุด แล้วมีการต่อโค้ดเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับอ่ะแค่นั้นเองนะครับงั้นแปลว่า มีผงก็เล่นเป็นสากล ไม่มีผงก็เล่นเป็นสากลนะครับ มาเดี๋ยวซูมให้ดูครับ การพิจารณานะครับล็อกเก็ตนะครับ จะมีฟองอากาศทั่วองค์เลยนะครับ อย่างนี้จะดูง่ายมากนะครับ เห็นไหมครับ เป็นฟองอากาศนะครับ นะครับ ท่านใดมีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นใดๆนะครับ สามารถส่งรูปให้ดูได้ตาม ID ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ ทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ สวัสดีครับ